สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card ฉบับสั้นนะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่าเขาจะติดต่อมาไหมนะคะ เขาจะทักคุณมาก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วถ้าติดต่อมาจะติดต่อมาเมื่อไหร่นะคะ เค้กไม่ได้ดูแบบระยะยาวเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูแบบสั้นๆอะไรเงี้ยเช่นแบบเดือนหนึ่งสองเดือนไม่เกินนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะกองที่หนึ่งจะเริ่มจากซ้ายมือเค้กเสมอคือใบนี้กองที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เลือกได้เลยค่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเริ่มเลยนะกับเพื่อนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะหรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะกองที่หนึ่งเนาะ มาคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะอ่าเมษธนูนะคะแล้วก็ มีนกรกฎพิจิกเน้นไปที่พิจิกนะคะถามว่าตัวเขาจะติดต่อมาไหมเค้กมองว่าเขาจะติดต่อมานะคะภายในประมาณ หนึ่งวันหรือว่าหนึ่งเดือนหนึ่งวันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนนะคะหนึ่งเดือนถ้าถามว่าเอาแล้วเดือนไหนล่ะเมษาพฤศจิกา นะคะส่วนอันนี้น่าจะเป็นกรกฎานะคะเมษาพฤศจิกากรกฎานะคะโอเคหวังว่าจะเคลียร์นะเขาจะติดต่อมาติดต่อมาแน่ๆนะคะโอเคไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองหรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะกองที่สองเนาะ ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะหรือตรงนี้น่าจะเป็นตุลแล้วก็เมถุนนะคะถามว่าตัวเขาจะติดต่อมาไหมนะคะเคขอตอบว่า no ไม่ติดต่อมานะคะไม่ทักมาก่อนไม่ติดต่อมาก่อนนะคะตามไพ่เนี่ยตัวเขาเหมือน move on แล้วนะหรือไปคิดเรื่องอื่นไปเลือกคนอื่นหรือว่า ตัดหรือว่าบล็อกหรือว่าไม่ได้คุยกันกับคุณไปแล้วอะค่ะเหมือน energy มัน มันคือถ้าเป็นไฟก็เป็นไฟที่มอดแล้วอะดับแล้วประมาณนี้นะคะดังนั้นเคขอตอบว่าเขาจะไม่ติดต่อมานะคะคือเขาจะไม่ทักคุณมาก่อนแต่ถ้าอยากคุยหรืออะไรเงี้ยคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายทักไปอะไรเงี้ยแต่ตามไพ่อะคือบอกแล้วว่าเออเขาไม่ได้นึกถึงคุณไม่ได้คิดถึงคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรที่จะต้องคุยกันอะไรเงี้ยนะคะ โอเคไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามหรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะกองที่สามเนาะ มา ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ธนูนะคะ เมถุนตุลกุมธนูถามว่าคนคนนี้จะติดต่อคุณมาไหมทักคุณมาก่อนหรือเปล่านะคะตามไพ่เนี่ยเค้กมองว่าตัวเขาเขาไม่อยากไม่อยากทักนะมีความรู้สึกว่าอยากหยุดอยากจบอยากเดินหนีออกไปก่อนยังไม่อยากคุยตอนนี้ไม่อยากทักหาตอนนี้นะคะดังนั้นคนที่เลือกกองนี้ให้ขอตอบว่าเขาจะไม่ติดต่อหรือจะไม่ทักคุณมาในเร็วๆนี้นะคะ โอเคไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองสุดท้ายนะคะหรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ พฤษภกันมังกรนะคะตรงนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นสิงห์แล้วก็เมษนะคะ ส่วนใบนี้เค้กมองว่าเป็น เมถุนนะ เมถุน อืม ถามว่าตัวเขาจะทักคุณมาก่อนไหม จะติดต่อมาก่อนหรือเปล่า เค้กมองว่า เหมือนต้องรอจังหวะ รอโอกาสถึงจะทักมาติดต่อมา จะไม่แบบเขาคิดถึงคุณตลอดเวลานะ นี่คือต้องบอกก่อนนะกองนี้นะคะ คิดเรื่องคุณตลอดเวลา แต่ทำเป็นเก๊กทำเป็นหยิ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ เขาจะต้องรอโอกาส รอจังหวะถึงจะได้ ถึง ถึงจะทักมาหาคุณอะไรอย่างเงี้ย อ่า จังหวะเหล่านั้นมันอาจจะเป็นแบบ เอ๊ะ มีธุระต้องคุย แต่จริงๆอยากคุยแหละ อยากคุยเรื่องอื่น อยากคุยทั่วไป แต่ แต่เหมือนกับอีโก้มันค้ำคอก็เลยไม่ทักไม่คุยอะไรเงี้ย ถามว่า อ่ะ งั้น งั้นเขาจะติดต่อมาเมื่อไหร่นะคะ เค้กมองว่า ภายใน หนึ่งนาที หนึ่งชั่วโมงนะคะ หนึ่งวันนะคะ หรือว่าหกวันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าให้บอกเป็นเดือนเนี่ย เค้กมองว่าน่าจะเป็น กันยานะคะ กันยา อ่า อันนี้เนี่ยต้องตอบว่าธันวา ถ้างั้นก็จะเป็นกันยาธันวามกรา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกุมภาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือแบบ คือถ้าให้บอกเดือนนะ แต่ว่าเค้กมองว่ามันเร็วกว่านั้นนะคะ คือ สมมุตินะคะ แค่สมมุติคุณอัพสตอรี่ ไอ จี อย่างเงี้ย เขาก็ เขาก็จะกด กดไลค์หรือว่าทักมาประมาณนั้นนะคะ เออ คือมันต้องรอให้มีอะไรเกิดขึ้นก่อน ถ้าอยู่ๆวันหนึ่งไม่ได้ทักหากันหรือไม่ได้คุยกันเลย หรือไม่ คุณไม่ได้โพสต์อะไรที่เขาสามารถคุยด้วยได้อะ เขาก็จะไม่ทักอะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้นนะคะ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ